สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ พบกับเขียว Korat Bonsai Farm KBF ห่างหายไปนานเลยนะพี่น้องเกือบเดือนไม่ได้มาทำคลิปเลย ช่วงนี้ยุ่งอยู่กับการ ทำสวนกลางสเลนอะไรต่างๆทำลานทำซุ้มกาแฟ ไม่มีเวลาทำคลิป วันนี้ก็เลยจะทำคลิปเกี่ยวกับการชำกิ่งเพมน่าหลายท่านถามมาว่าทำยังไงทำยังไง ก็จะเห็นต้นคลิปก็เอาฮาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่นี่มาเลือกอยู่มุมนี้นี่คือเห็นเนี่ยเห็นไหมด้านหลังผม ทุ่งดอก หลินซานใบกลางออกดอกเต็มต้นเลย อันนี้เป็นหลินซานกิ่งตอน นี่กำลังออกดอก ก็เลยเลือกมุมนี้มาถ่ายเปิดคลิป โฆษณาไม้ด้วย ก่อนจะไปดูการชำกิ่งเพมน่าวิธีการต่างๆว่าชำแบบไหนทำยังไงไอ้ที่เห็นต้นคลิปนะมกเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปซีเรียส <laughs> บอนไซสายห้าสายบันเทิงพี่น้องกิ่งเพมน่าหากิ่งที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปจะชำติดง่ายสุด มาหลังจากได้กิ่งมาแล้วพี่น้องมาดูเครื่องมือที่ต้องใช้กันมีอะไรที่ต้องใช้ในการที่เราจะตัดปักชำกิ่ง ตลับเมตรไม่เกี่ยว กรรไกรตัดกิ่ง ไม่ใช่เลื่อย ก็ไม่ใช่ ยาทาน้ำขาวไม่เกี่ยว <laughs> ไอ้ที่ยกมานี่ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ใช่เอามาอวด เอาออก สิ่งที่ต้องใช้ <laughs> มีดเหลาดินสอ ใกล้กรรไกรตัวนี้ เพ<laughs> ราะว่าไอ้อันเนี้ยผมตัดเป็นท่อนมาแล้ว มันก็ต้องใช้กรรไกรตัวนี้เนาะตัด ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ก็ใช้เลื่อยแต่ชุดนี้ผมไม่ได้ใช้เลื่อยหรอกผมใช้กรรไกรตัวนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่3ตัวนะนอกนั้นเอามาอวดพี่น้อง <laughs> บอนไซสายห้านะพี่น้องนะเน้นน้ำไม่เน้นเนื้อ ไอ้ที่เห็นต้นคลิปนั่นเน้นย้ำว่าเอาฮานะอย่าไปซีเรียสกับมัน ทำอะไรมีความสุขเนี่ย เราจะมาทำอย่างนี้ นี่คือที่ผมตัดแต่งแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเยินเยอะหลายขนาดคีโมต้นคลิปก็ยัง3 นาทีแล้วเนาะ4 นาทีเข้าไปแล้ว นี่ คือที่ต้องแยกไส้เนี่ย มันจะมีช่วง โคนกิ่งกลางลำกิ่งแล้วก็ปลายกิ่ง ที่จริงปลายกิ่งไม่ต้องใช้ก็ได้หรอก สำหรับผมนะเพราะว่าสวนผมนี่มันสวนบนสวนเพมน่าเลยแหละมีเพมน่าเยอะแยะมากมายแต่ผมน่ะเป็นพวก คนโลภขี่เสียดายอย่างที่เห็นทุกครั้งในคลิปอะเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเขาโยนทิ้งหมดอย่างเงี้ยเขาจะเอากิ่งที่จะสวยนะชำเราติดง่ายสวยนะกิ่งขนาดนี้ประมาณปากกาประมาณนิ้วก้อย คราวนี้ที่เห็นวัดเห็นอะไรเนี่ย อันนั้นเล่นมุก <laughs> ไม่ต้องซีเรียสจริงจังขนาดนั้นดอกพี่น้องเอาแค่แบบ คะเนเอานะ ผมก็ใช้วิธีคะเนเอาก็ประมาณ คืบก็10 เซน8 เซน10 เซน12 เซนแล้วแต่สะดวกถนัดพี่น้องแล้วแต่ตั้งเป้าหมาย ว่าจะเอากิ่งยาวกิ่งสั้นขนาดไหนอะไรยังไงที่จริงไอ้เพมหน้าน่ะตัดข้อตาเดียวก็ติดนะช้ำอ่ะ แต่ในการทำของผมแต่ละอย่างผมจะมีจุดประสงค์และมีเป้าหมายแอบแฝงทุกครั้ง ก็เป็นความลับเอาไว้เดี๋ยวค่อยเฉลยเอาไว้พี่น้องติดตามผมเป็นข้างๆไป <laughs> เผยทีเดียวเดี๋ยวไม่ติดตาม <laughs> นี่ จะเห็นว่าผมแต่งแผลนะ คือเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่แต่งอ่ะกรรไกรตัดกิ่ง มันจะทำให้ไม้แตกอย่างที่เห็นนะที่เห็นต้นคลิปอ่ะไม้มันจะแตก เนี่ยมันจะแผลมันจะแตกอย่างเงี้ยเวลาเราช้ำอ่ะรากมันจะออกไปเสมอกันหรอกพี่น้อง ดังนั้นเราต้องมาเก็บแผล งานบอนไซเป็นงานที่แบบ จะว่าจุกจิกก็ได้นะเป็นงานง่ายก็ได้ แบบงานสบายๆนั่งในร่มแต่มันจะเป็นงาน ละเอียด จุกจิกมันจะหาคนงานยาก เพราะว่า อย่างที่เคยบอกอะแม้แต่การถอนหญ้ายังต้องมีพิธีรีตองเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูการแต่งแผลกันก่อนจะไปทำการชำ ไอ้พวกในถุงนั่นคือผมแต่งแผลเรียบร้อยแล้วแหละ มาดูการแต่งแผลคร่าวๆก็เหมือนแต่งแผลกิ่งหมากอะไรทั่วไปแต่พี่น้องเลย เราก็จะแต่งแผล ให้มัน เรียบอย่างเงี้ยมันยาว มันก็แล้วแต่คนชอบเลยพี่น้องเด้อบางคนอยากเล่นไม้สูงนะเพราะว่าตั้งสเปคไม้ไม่เหมือนกันเนาะคนเราชอบอ่ะบางคนจะมีจินตนาการว่าอยากเล่นไม้สูงสูงเขาจะไว้ประมาณ1อันนี้นิ้วครึ่งเกือบ2 นิ้วนะนี่ข้อตา สำหรับไม้ข้อตาห่างอ่ะมันจะต้องพิถีพิถันในการตัดหน่อยคือเราจะต้องการระยะให้มันได้ถ้าไม้ข้อตาทีอ่ะ มันตัดตรงไหนก็ได้เพราะว่าข้อตามันจะขึ้นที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 อ่ะเราตัดตรงไหนก็ได้ คราวนี้ผมจะเล่นอันนี้ผมจะคุยสำหรับ เพื่ออนาคตทำไม้ทรงต้นทรงเตี้ยเพราะมันต้องมีการต่อเขียงเนาะผมก็จะตัดสั้น ก็จะตัดประมาณนี้ เซน2 เซนนิดๆเพื่อแตกเห็นไหมเวลาตัดมันจะแตก ถ้าจะไม่ให้แตกอ่ะต้องใช้เลื่อยหางหนู แต่ถ้าทำเล่นเองอ่ะใช้ได้เนี่ยเลื่อยแบบเนี้ยเลื่อย แผลจะไม่แตกเลยแหละ แต่งแผลง่ายแต่คราวเนี้ย ผมช้ำน่ะ ผมทำไม้ผมไม่ได้ทำแบบ5 กิ่ง10 กิ่งผมทำเป็น 2,000 3,000 กิ่งนี่อยู่ในถุงมูนี่มดนี่นะประมาณ เกือบ 2,000 กิ่ง ผมก็เลยต้องใช้กรรไกรตัดแล้วมาแต่งแผลตามหลังนะนี่ผมก็จะแต่งประมาณ ก็เนี่ยมันก็ คือทำให้แผลมันเรียบพี่น้องแล้วมันก็จะทำให้มันออกรากได้ดีก็เหมือนการแต่งไง การชำกิ่งทั่วไปนี่แหละ หลายท่านก็ดูมาจากหลายคลิปหลายอะไรเนาะ ก็น่าจะนั่นอยู่อันนี้ก็ เอาแบบบันเทิงแล้วกัน จะได้ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าไม่งั้นนะถ้าแผลแตกอะอย่างมันแตกตรงช่วงนี้อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะมันก็จะมาออกรากช่วงบนเนี่ย ตามที่รอยแตกเราจะมาออกรากช่วงล่าง ออกไปทั่วมันจะไม่สวยเวลาเราจะมาจัดรากหรือเราจะมาทำอะไรอย่างเงี้ย นี่ เซตกระบวนการง่ายๆแต่ไว้ที่มันยาวคือคีโม เดี๋ยวเราไปดูการ กรอกดินเตรียมดินกันใช่อะไรมั่ง นี่คือทีมงานกรอกดินครับวันนี้คุณนายมาคุมงานด้วยตัวเองนู่นนะคุณนายผม เสื้อแดงสวย งามสุดในนี่ <laughs> อันนี้น้องสะใภ้ <laughs> นี่ทีมงานนี่จะกรอกดิน ซึ่งเมื่อก่อนผมจะชำเป็นรวมกันนะชำรวมกันแต่ชุดนี้ผมจะชำแยกถุงเลยถุงละกิ่ง คือมันสะดวก ส่วนผสมก็จะใช้เป็น แกบดำผสมขุย อัตราส่วน1 ต่อ 1หรือตามคาดคะเนที่ท่านเหมาะสม คือสูตรของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเลยพี่น้องเด้อ บางคนก็ใช้ขุยมะพร้าวเพียวๆบางคนก็ใช้แกบเพียวๆบางคนก็ผสมแต่ผมอะใช้วิธีผสมแบบนี้ผมจะคุมอุณหภูมิได้ง่ายกว่า เมื่อชำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นี่ทีมงานทำกรอกใส่ถุงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องเอามาเรียง นี่อันนี้ไม่ใช่ลวดสายสิญจน์เด้อ อย่างที่บอกไม่ใช่ลวดสายสิญจน์นะคือเอามากันไม่ให้ถุงมันล่ม ทีแรกถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะใช้เป็นไม้ลวกแต่สมัยนี้ไม้ลวกมันหายากผมก็จะใช้ลวด แล้วมันจะได้เป็นทาง ให้ที่ชัดเจนว่า ช่องนี้จะเป็นทางเดินสำหรับ ลากสายยางสำหรับเดิน นี่จะเป็นโซนของกองกระถางเนี่ยที่หายไปก็จะไปทำความสะอาดสวนเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยววิธีการชำกิ่งเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ชำง่ายๆอ่ะพี่น้องเอ้ยแต่มันจะติดง่ายไหมแค่นั้นแหละ เอาละครับพี่น้องหลังจากเราได้กิ่งเพมหน้ามาแล้วตามขนาดที่เราต้องการตัดแต่งแล้วเนาะ นี่ เราจะมาทำการชำ อันนี้จะเริ่มชำเป็นกิ่งแรก อันนู้นเอาเลิกเอาใช้แล้ว <laughs> วิธีชำก็เหมือนไม้ทั่วไปพี่น้อง ชำปักลงไปเห็นไหมนี่เดี๋ยวพับกล้องก่อน ปักลงไป กดขอบพอตึงๆแม่คือตึงพอตึงๆนี่ ไม่ให้มันล่ม เดี๋ยวเวลา เรารดน้ำหรือเวลาฝนตกแล้วเดี๋ยว กิ่งมันจะล่ม นี่ก็จะปักไปประมาณ1 เซน โดยประมาณนะ บางอันอาจจะนิ้วหนึ่งบางอันอาจจะเซนหนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละ ระหว่างปักชำไปก็คาถาไปด้วย รอดเด้อติดเด้ออย่าเปื่อยตายเด้อ รอดทุกต้นเด้อ คือเป็นคนที่ชำไม้ขายปลูกไม้ขายแต่ว่าชำพันกิ่งจะติดอยู่ประมาณ100-200 กิ่ง นานๆที่จะฟุกแบบว่าชำพันจะติดสัก700เนี่ยก็บุญแหละสำหรับเขียวนะ ดังนั้นผมเลยต้องเป็นชำมาก ร่องนี้ที่เห็นอยู่นี่ ประมาณ700ถุง แต่ว่ายังไม่สุดร่องหรอกพี่น้องนู่นมันจะยาวไปนู่น ก็ประมาณ10 เมตรก็น่าจะได้ร่องละประมาณ 1,000 ถุง แล้วก็เหลือขึ้นร่องใหม่ผมกะว่าชุดนี้จะช้ำสัก 2,000 ถุง ถ้าเป็นจริงๆนะเป็นเมื่อก่อนน่ะผมจะช้ำแบบ ใส่กระถาง อย่างพวกนั้น แล้วก็ชำรวมกันกระถางละ10 กิ่ง20 กิ่งอะไรเงี้ยแล้วเวลานั้นแล้วผมก็มาแยก ปลูกใส่กระถางเป็นกระถางเดียวจะจัดรากจะอะไรก็ทำไป แต่อันนี้ผมมีออเดอร์ มีแบบว่าเขาอยากได้เป็นกิ่งชำ ก็ชำขายไป ปลูกไม้ขายรายได้เสริม ก็จะมี เล็กมีใหญ่ก็ชำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวเต็ม เดี๋ยวตอนเต็มแล้วมาดูกันอีกทีนึงว่า มันจะออกมารูปแบบไหน เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ภารกิจ ชำกิ่งเพรมน่าของผมก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งร่องนะครับ หนึ่งร่องนี้ประมาณ1,000 กว่ากิ่งแต่ก็ยังไม่ได้นับชัวร์พันอะไร ร่องนู้นกำลังทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำต่อแต่นี่ก็ได้หนึ่งคลิปแล้วเนาะเพราะว่า ก็แค่ มันไม่มีอะไรมากกับพี่น้องไอ้การชำกิ่งอ่ะสิ่งที่เหลือก็ เรียกว่าอะไรล่ะฝากดวงฝากเทวดา ก็ขอพรแล้วกัน <laughs> ตามภาษาเนาะเพราะว่า ชำพันกว่าเนี่ยตีสัก700-800 กิ่งกับบุญเขียวแล้วเด้อเพราะว่า เป็นคนทำไม้แต่ว่าชำไม้ไม่ค่อยติดไม่รู้เป็นไรนะ คนอื่นก็ชำโมกชำอะไรอย่างง่ายๆเขียวได้ชำยากเลยเนี่ย ก็นี่ก็ทำเป็นแบบ เหมือนเดิมนะครับเน้นน้ำไม่เน้นเนื้อ <laughs> ก็ถือว่าดูเอาฮาเนาะวาไรตี้บอนไซสายบันเทิง การวิธีการชำกิ่งเพรมน่าเพื่อทำการนำไปปลูกขยายพันธุ์อันดับต่อไป พวกนี้ก็จะเป็น รุ่นที่3 4ของปีนี้รุ่นที่4ของปีนี้ รุ่นที่1กำลังตัดทำทรงอยู่รุ่นที่2กำลังทำขนาดอยู่เสริงสางรุ่นที่3กำลังอยู่ในถุงที่อยู่ สวนนู่นข้างบนนู่นรุ่นที่4คือรุ่นนี้ที่กำลังชำ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณ สัก 2-3 พันกิ่ง 2-3 พันท่อนประมาณเนี่ยที่ชำนะแต่ติดเราไม่รู้ว่าจะติดกี่กิ่ง อันนี้ก็คลิปนี้ก็ลาไปง่ายๆอย่างนี้แหละครับพี่น้อง เหมือนทุกครั้งแหละ เวลาเปิดคลิปอ่ะขึ้นง่ายเวลาลงปิดคลิปอ่ะอย่างยาก <laughs> ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้นะครับหลังจากห่างหายไปนานก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังแรงใจเดี๋ยวเซตภารกิจแล้วจะกลับมาทำคลิปขุดไม้ขุดตะโกขุดอะไรต่างๆนาเหมือนเดิมตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำกาแฟทำไม่ใช่การขยายสวน เดี๋ยวมีโอกาสจะมานำเสนอต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม สมมุติว่าชำ 3,000 นะที่จาก 2,000 นี่ก็ กองกระถางพวกนี้ไม่พอไปขอเมียอีกเมียก็บ่นอีกด้วยนี่ <laughs> ขอเมียซื้อกระถางเพิ่ม